ก็อาจจะทราบอะไรที่หนึ่งทำไมในบ้านเงียบเหงาจัง ก็วันนี้วันที่ถ่ายทำวันที่ เอ่อเก้าพฤหัสที่วันพฤหัสที่เก้าเดือนเฮ้ยถ่ายวันถ่ายวันที่ เก้าวันพฤหัสบดีครับ เดือนเมษายน ปีสองปีพุทธศักพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ไวรัสยังยังไม่เป็นปกติเลยนะครับ แสดงว่ายังไม่จางหายไปไหนนะครับ เวลาหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที มา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเริ่มเลยครับ ก็ยังอยู่กับอีทวดเหมือนเดิมนะครับ Southern Pacific นะครับ ไหนวะ เห็นแต่เด็ก <laughs> แม่นางดีใจได้นั่งรถไฟเล่นนะครับ ไหนวะรถจักรน้ำนี่ไง เดี๋ยวผมคนจริงต้องซูมออกแนวหน่อยๆนะครับ สี่สี่สี่เก้าเหมือนเดิมครับ เช้ามาโอ้โหลมเสียชิบหายเลย แม่งเมื่อคืนแม่งมันคนแกงพวกซูมแกงที่ใส่ขนมจีนนะแม่งโคตรสบู่ชิบหายเลยนี่นะครับ ค่ะ เออคนจริงนะครับ เวลาเขากินช้อนนะกินช้อนเออเวลาแล้วเขากินต้องต้องต้องกินร้อน กินร้อนช้อนไข่ช้อน กินร้อนช้อนกินร้อนช้อนตนเองล้างมือบ่อยๆนะครับ อืมนี่คือแบบ ต้อง นะครับต้องหยุด เอ่ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เอออย่างที่พูดไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่อยากจะเปิดดูอะไรหรอก หนังยังไม่มีนะครับ ก็เลยปิดทีวีไว้ก่อน แล้วมาหาว่างๆอะไรแบบไม่มีคนอยู่มาเล่นเกม ซึ่งปัญหาคือซึ่งปัญหาคือตอนนี้ลืมเปิด เอ่อเปิดหน้าต่าง สองบาน ประตูเลื่อนได้แล้วหน้าต่างแบบเลื่อนได้นะครับ อืม แบบที่ว่าบานเลื่อนเอานะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึงไปฟังเสียงตอนเปิดนะ คือที่จริงไม่อยากจะขับ ไม่อยากจะทำขบวนให้เรา <laughs> แปลว่ากูต้องมาต้องมานั่งเครียดกับไอ้แกงที่บ้านเน่านี่ เมื่อคืนแม่งบูดแม่งแม่งคนเศร้าโห จานเนอะยังไม่ได้ล้างนะ ก็เลยมารอแคสเกมรอก่อน หรือไว้ล้างนี่ก่อนดีวะ ไปล้างก่อนดีกว่ามั้งเออ จะไม่ต้องมาเสียเวลา มานั่งมานั่งเก้มานั่งเซมานั่ง มานั่งเครียดมานั่งเก้มานั่งขับ รถไฟให้คุกเขาดินั่นนะ โน่นขี่รถจอยอออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่นเกมแก้เกมเกมขับรถไฟแก้แก้เซ็งหน่อยเนาะ ไอ้แก้เครียดกับไอ้แกงบูดหน่อย มันจะได้อิ่มๆกันมาเลย จบป่ะ จบทำไมจบก็เล่นต่อซะทำไมถ้าจบก็ไม่ต้องได้เล่น ไม่ต้องเล่น ถอนเฮอแอปออกซะ เฮ้ย ดูว่ามันจะมีพิสดารแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดข่าวดูนะ เดี๋ยวว่ามันมีเหตุการณ์อะไรมั้ย รีโมทผมอยู่นู่นนะ อ่ะ รอทำแกง เอ่อ แกง เอ่อนมก็กินกับขนมเส้นขนมจีนสดๆ เดี๋ยวท้าก่อน เออ ก็รอกันก่อนนะ ก็ระหว่างรอเนี่ย ระหว่างรอไปซื้อของก็ไปมาเล่นเกมนี้ก่อน เมื่อวานปุ่มอะไรวะต้องต้องเลี้ยว อ๋อ ซ้าย เปิดปุ่มซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยนี่ เปิด เปิด เปิดหวีตาม คุณดูเสียงทวด <laughs> อันนี้คือเบรกครับ เนี่ยที่ผมแตะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนออกนะครับ ออกรถนี่ล้อฟรีแน่นอน ล้อฟรีแน่นอน นี่ไง <laughs> เดี๋ยวนะ จะให้วันนี้ก็คืออยากให้มันดังใช่ป่ะ จะหยุดทำไม ไป ไปค่อยๆหน่อย ไปค่อยๆ อืม โอเค ไปอีกหน่อยก็ได้มั้ง โอเค ซึ่ง มันซูมเพียงเท่านี้นะครับ ไป ถ้าจะซูมออกก็ต้องค่อยๆหน่อย อย่างนี้ครับ เฮ้ย แม่งมันทำไม่ได้ยังไงวะ มึงแกงวะ แกง แกงกูบูดคนนี้ สำหรับคุณพ่อบ้านที่ยังประชดเรื่องนี้นี่ แกงกับเรื่องพูดกับข้าวอยู่นะครับ ยาคนนะครับ เดี๋ยวมันบูดนะครับ แกงไหนที่มันมีแบบบูด บูดง่ายเนี่ย ลืมเปิดหวีดอีก ซึ่งแกงงานไหนที่มันบูดง่ายเนี่ย ให้ ให้ควรเก็บ เอ่อ เก็บใส่ตู้เย็นน่าจะได้ป่าววะ น่าจะไม่ได้มั้ง หม้อมันตั้งมาเลอะมาล่าแล้วคือใส่ไว้ได้ยัง ใส่ไว้ได้ยังไงว่าลงคอที่ลงคอนะครับ เออ มึงก็คุยทวดเลยขอโทษเลยวะ เออ เอ่อ พอตอนถึงสุดทางเนี่ย เราต้องเปิดหวีดก่อนนะครับ ไอ้ด่านนี่ ไอ้ด่านนี้มันไม่มีลิ้นประแจไงวะ น่าจะไม่มีลิ้นประแจมั้ง เออ คิดเอา ต่อไปครับ พวกคุณก็เจอเครื่องกั้นเนาะ จุดตัดทางรถไฟก็ได้ทำได้เพียงนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ นี่ไง ถึงแม้ทดแกก็ยังมีล้อหมุนข้างหน้าหมุนอยู่ครับ แต่ต้องให้มันสติก่อนนะครับโดยการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหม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  หมูนี้หุงข้าวอยู่เสียงหุงข้าวนะครับนี่ อ่าออกนะ คือผมจะเปิดเสียงเบาๆหน่อยช่วงนี้อารมณ์เสีย <laughs> ก็ถ่ายถ่ายได้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับเกมไอเนี้ยนะครับ ก็ ใครเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย คอมเมนต์บอก บอกแน่ เฮ้ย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 แต่ checkpoint อืม ไม่ใช่ได้แต่ checkpoint แต่มันขบวนมันเลยสถานีดิ นะครับ นี่แหละตรงจุดปัญหาของมันนะครับ โอเค เอ็น พี ซี ก็เดินลงจากรถนะครับ โอเค ได้ห้าร้อยเหรียญ อืม อืมฮึ โอเค ก็เวลาหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ก็ไปแปรงฟันก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบที่สองนะครับ รอบที่สองมีอีกนะครับ ในวันศุกร์นะครับ โอเค ก็ อือหือนี่หมดกัน เที่ยงรอบเปิดตัว จบ